ดูดวงชาวราศีกรกฎ นางแอบมอง โหลำบากมาไม่น้อยนะเนี่ย จะดลให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านนะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือเทวดาประจำตัวที่คอยปกปักคุ้มครองรักษานะผมจะรอจังหวะหาโอกาสทองให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ไม่มีเทวดาที่ไหนหรอกอยากให้ท่านยากจน เพราะว่าถ้ามีบุญกุศลวาสนาเทวดาก็เป็นบารมีไปด้วยนะผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงนี้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน
ดวงชะตาราศีกรประจำเดือน เมื่อดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมังกร ชาวราศีกรกฎจะรู้สึกถึงพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาตนเองอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนชาวราศีกรกฎจะพบกับความวุ่นวาย ในการทำงานอย่างมากงาน จะทะลักเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย และอาจสงสัยว่าทำไมงานถึงหนัก และมากมายขนาดนี้แต่นี่คือโอกาสที่จะแสดงความสามารถของคุณให้เป็นที่ประจักษ์ ในช่วงกลางเดือนคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างาน ซึ่งจะช่วยผลักดันให้งานของคุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนี่เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้แสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของตนเองอย่าลังเลที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือวิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้อาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับการยอมรับในอนาคต ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการเริ่มต้นโครงการใหม่ หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ท้าทายความสามารถนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะ และเพิ่มพูนประสบการณ์ในการทำงานแม้ว่าอาจจะรู้สึกกดดันบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถของคุณทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานโอกาสที่ดีกำลังรอคุณอยู่แต่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมและแสดงความมั่นใจในความสามารถของตนเอง ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีกรกฎจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณจะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม จากการทำงานหนัก และความพยายามที่ผ่านมาอาจมีโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษเข้ามาในช่วงต้นเดือน ซึ่งจะช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินของคุณได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้คุณยังมีโอกาสได้รับรายได้จากแหล่งอื่นๆ นอกเหนือจากงานประจำเช่นงานพิเศษ หรือการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้การทำธุรกิจออนไลน์ หรือการขายสินค้าผ่านช่องทางดิจิทัล จะให้ผลตอบแทนที่ดีในเดือนนี้ อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่าย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นค่าซ่อมแซมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ในด้านการลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการศึกษา และวางแผนการลงทุน ในระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนที่มีประสบการณ์ในการลงทุนแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงควรเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง และให้ผลตอบแทนในระยะยาวมากกว่า ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีกรกฎที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ยอดขายมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนคุณจะพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจมาจากการบอกต่อของลูกค้าเก่าหรือผลจากกลยุทธ์การตลาดที่คุณได้วางไว้ สินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสาร หรือนวัตกรรมใหม่ๆ จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ในเดือนนี้หากคุณสามารถปรับกลยุทธ์การขายให้สอดคล้องกับความต้องการนี้ได้ยอดขายของคุณจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว การทำการตลาดออนไลน์และการใช้สื่อสังคมออนไลน์ จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพคุณควรให้ความสำคัญกับการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจ และการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านช่องทางดิจิทัลต่างๆ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับความท้าทายในการแข่งขันทางการตลาดคู่แข่งอาจมีการปรับกลยุทธ์ หรือออกโปรโมชั่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจดังนั้นคุณควรติดตามสถานการณ์ตลาดอย่างใกล้ชิด และพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอการนำเสนอโปรโมชั่นพิเศษ หรือการให้บริการเสริมอาจช่วยรักษาฐานลูกค้าและดึงดูดลูกค้าใหม่ได้ ช่วงปลายเดือนยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อย แต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะนี่เป็นเพียงการปรับตัวตามฤดูกาลคุณควรใช้เวลานี้ในการวางแผนกลยุทธ์สำหรับเดือนถัดไปรวมถึงการสำรวจความต้องการของลูกค้า และแนวโน้มตลาดใหม่ๆ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะพบกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆในหลายด้านของชีวิต ด้านการงานคุณอาจได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมโครงการใหม่ที่ท้าทาย และน่าสนใจ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงความสามารถ และพัฒนาทักษะใหม่ๆ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายความรับผิดชอบที่สูงขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณในระยะยาว ในด้านการเงินคุณอาจพบกับโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนอาจเป็นการลงทุนในธุรกิจใหม่ หรือการซื้อสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มจะเพิ่มมูลค่าในอนาคตนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเช่นการได้รับชำระหนี้ที่ค้างมานาน หรือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทางการเงิน ในด้านความสัมพันธ์เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ทั้งในแง่ของมิตรภาพ และความรักสำหรับคนโสดอาจมีโอกาสได้พบกับคนพิเศษ ที่อาจกลายเป็นคู่ชีวิต ในอนาคตโดยเฉพาะจากการเดินทางหรือการทำกิจกรรมนอกบ้าน สุขภาพควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในเรื่องของความเครียดและการพักผ่อน เนื่องจากคุณอาจต้องทำงานหนักในเดือนนี้ควรหาเวลาผ่อนคลาย และดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจอย่างสม่ำเสมอ